มันก็เป็นขมิ้นอยู่อย่างนั้นน่ะ ระยะเวลาปกป้องมันยาวนานกว่า เพราะมันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับพืชที่เราเพาะปลูกแต่ถ้าเราฉีดเข้าไปข้างในมันก็เหมือนกับสิ่งแปลกปลอมที่พืชเขาไม่ได้สร้างขึ้นเขาก็มีหน้าที่จัดการไง ให้ย่อยสลายให้มันคือไม่ใช่ของของเขาเขาไม่ได้สร้างขึ้น อย่างเงี้ย สมุนไพรบดเคลือบเนี่ยดีกว่าสมุนไพรสกัดแต่สมุนไพรสกัดก็ดีในแง่ที่ว่าเราไม่ต้องไปตามดูว่า แมลงศัตรูของเราอยู่ที่ไหน เมื่อใดที่เองกินดูดกินน้ำเลี้ยงจะตรงไหนก็ได้มันก็ดูดกินสมุนไพรของเราเข้าไป ถูกไหมแต่ไอ้ที่เคลือบอยู่เนี่ยก็คือไปเปลี่ยนลักษณะของพืช หลอกแมลงที่จะเข้ามาทำลาย ปลูกผักคะน้าอยู่แต่ใบคะน้าเป็นขมิ้น แล้วมันจะตัดสินใจถูกไหม ว่าจะกินดีไม่ดีถูกไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็จะทำให้การอารักขาพืชเราเนี่ย ประหยัดลง ไม่ต้องไปตามฉีดบ่อยๆแต่ถ้าเราเอาแต่สารสกัดไปฉีดมันซึมเข้าไป แล้วมันก็จางลง มันก็หายไปอายุการใช้งานอาจจะต้อง7 วันครั้ง7 วันครั้งเราตายเลย ใช่ไหมอันนี้เขาบดมาละเอียด60 เมตรขึ้น เราก็ไม่ต้องไปเวลาจะใช้ก็เขย่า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 หรือจะกวนให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดไปเลย มันมีคำถามอื่นไหมครับสำหรับตัวนี้ ไม่ต้องคน แต่ตะกี้นี่ต้องใส่น้ำก่อนใส่แอลกอฮอล์ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แอลกอฮอล์เท่าไหร่4 ขวดต่อ สะเดา1 กิโล นี่เอามาพอดีเลย
4 ขวด
4 ขวดก็คือเท่าไหร่ 1,800 ซีซีหรือ 1,800 กรัม
อาจารย์สะเดาจะใช้ส่วนไหนที่เวลา
อะไรครับ
สะเดานี่ใช้ส่วนไหนของสะเดาคะ
เมล็ดครับ
เมล็ด
เมล็ดที่สุกแล้วอ่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่ผ้าใช้เครื่องช่วย เวลาเราใช้พวกนี้เราทำง่ายๆเราไม่สอนให้ทำยาก แล้วเวลาเอาไปใช้ก็20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรทีนี้เราก็จะใช้ตัวไอ้นี่เปิดมาแล้วก็เอาแช่ลงไป เอาอะไรแช่ลงไปทั้งถุง ครับครับ ดึงออกมาเลยแช่ลงไปทั้งถุงไม่ต้องแกะนะแกะเดี๋ยวมีปัญหาอีกอันนี้มันอยู่ในถุงมันสบายสบายเขาดีอยู่แล้ว เดี๋ยว
ไม่ต้องเล่า
ตอนนี้แอลกอฮอล์ไอ้นี่มันจะเริ่มออกแล้วนะสีของแอลกอฮอล์มันจะเปลี่ยนนะ เอาปิดไว้ก่อน ให้ดูก่อนเอาทีนี้เขย่าเขย่าที่เขย่ายังไง โอ้เก่งนะใช้ได้เลยโอ้อย่างนี้เอวดีนะเนี่ย
แล้วทุกประจำ
ใครไม่เห็นเข้านี่เอาไปใช้งานได้เลยนะคนเนี้ย เข้มแข็ง เอวดีเอวดี เห็นไหมสารสกัดสะเดามันจะออกแล้วเห็นไหม
สีเปลี่ยน
มันออกมามันไม่รวมกับสีฟ้าไงทำให้ไอ้สีฟ้าหายไป สีฟ้ามันก็อยู่นะแต่โดนสีสะเดากลบ นะทีนี้ เราจะใส่ยาจับใบลงไปเท่าไหร่200 ซีซี โอ้โห200 ซีซี มาเทมาอันนี้เตรียมมา ท่านั้นก็เตรียมมา200 ซีซีแค่ไหน200 ซีซี200 กรัม อันนี้เตรียมมา เห็นไหม เทลงไปเลย ระเบิดไหมโอ้ พวกกลัวระเบิดเทลงไประเบิดไหม เสร็จแล้ว อาทิตย์หนึ่งเอามาใช้ แต่มีเคล็ดลับนิดหนึ่ง ทำไงที่มันเปื้อนถ้วยทำไง ตักลงไปแล้วเขย่าเขย่าล้าง นั่นละจบเห็นไหม สีมันจะออกมาเข้มข้นกว่าตะกี้ไหม เนี่ยไอตัวหยาบไปเนี่ยมันจะพาไอตัวแอลกอฮอล์ซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อของเมล็ดสะเดาที่เราบด ทำให้สารออกฤทธิ์อยู่ในเมล็ดสะเดาเนี่ยออกมาอยู่ในสารสกัดเนี่ยมากกว่าการสกัดด้วยน้ำ หรือแอลกอฮอล์เฉยๆ50 เท่า เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปใช้20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพอแล้ว85 บาท ยาจับใบ30 85 บาทยาจับใบ30แอลกอฮอล์4 ขวด280ได้น้ำยาสารสกัดสะเดา2 ลิตร 2 ลิตรเท่าไหร่เนี่ยคิดดิ ทำเองแล้วถ้าไปซื้อร้านค้าล่ะ ไอยาปราบหนอนลิตรละเท่าไหร่ อันนี้ มีปัญหา เอาไว้อย่างนี้ไม่ได้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะต้องปิดฝาให้แน่นหรือซีล อะไรที่สกัดด้วยแอลกอฮอล์ ล้วนๆต้องไม่ให้ระเหยเปิดฝาไว้ไม่ได้เลยระเหยหมดเลย นี่